ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับระบบยิงขีปนาวุธที่มีชื่อว่า T-72 ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธหลักของกองทัพหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและเอเชียกลาง T-72 เป็นรถถังหลักที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน T-72 ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ 1960 และเข้าสู่สายการผลิตในปี 1969 โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นกำลังหลักของกองทัพโซเวียต รถถังรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีความทนทานสูง ดูแลง่ายและสามารถผลิตในจำนวนมากเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานในสนามรบขนาดใหญ่ ระบบอาวุธหลักของ T-72 คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามรอบด้าน ระบบยิงขีปนาวุธของ T-72 มีความสามารถในการยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องปืนใหญ่หลัก โดยขีปนาวุธที่ใช้มีระยะยิงตั้งแต่ 4-5 กิโลเมตร ช่วยเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินกว่าระยะยิงของกระสุนปกติ ขีปนาวุธนี้ใช้เทคโนโลยีนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์ ทำให้สามารถควบคุมเส้นทางการบินของขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำ โครงสร้างของ T-72 ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงผสมผสานกับเกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยา ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันจากการโจมตีของกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอัตโนมัติ เช่นระบบสร้างม่านควันเพื่อบดบังทัศนวิสัยของศัตรูและระบบป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ T-72 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V12 กำลังสูงสุดประมาณ 780-1,000 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานทำให้รถถังมีความเร็วสูงสุดประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบตีนตะขาบช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมถึงพื้นที่ที่เป็นโคลนทรายหรือหิมะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือของ T-72 ประกอบด้วย 3 นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับซึ่งแตกต่างจากรถถังรุ่นก่อนหน้าที่ต้องใช้ลูกเรือถึง 4 นายเนื่องจาก T-72 ติดตั้งระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มความรวดเร็วในการยิง T-72 ได้รับการผลิตในหลายรุ่นย่อยโดยแต่ละรุ่นมีการปรับปรุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบอาวุธและเกราะป้องกันให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นที่เป็นที่รู้จักเช่น T-72A T-72B และ T-72B3 โดยเฉพาะรุ่น T-72B3 ที่เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุด มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ กล้องเล็งกลางวันและกลางคืนรวมถึงระบบสื่อสารที่ทันสมัยกว่าเดิม ปัจจุบัน T-72 ยังคงถูกใช้งานในกองทัพของหลายประเทศ รวมถึงรัสเซีย ยูเครน อินเดีย อิรัก ซีเรีย และอีกหลายประเทศในแอฟริกาและเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศอินเดียซึ่งผลิต T-72 ภายใต้สิทธิการผลิตในประเทศและยังคงมีการปรับปรุงรุ่นต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอินเดีย แม้ว่าจะถูกพัฒนามานานกว่า 50 ปี แต่ T-72 ยังคงเป็นรถถังหลักที่มีประสิทธิภาพ สามารถปรับปรุงและอัปเกรดให้ทันสมัยได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาที่ต่ำเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ๆ จึงยังคงได้รับความนิยมในการใช้งานทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เชื่อถือได้ในราคาประหยัด สำหรับภารกิจหลักของ T-72 คือการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในการโจมตีและป้องกัน โดยเฉพาะในการต่อสู้กับยานเกราะและป้อมปราการของศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและป้องกันแนวรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวโดยสรุป T-72 เป็นหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของโลก ด้วยความแข็งแกร่งเรียบง่ายและประสิทธิภาพในการรบที่พิสูจน์แล้วในสนามรบหลายแห่งทั่วโลก ทำให้ T-72 ยังคงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินที่ทรงพลังและเชื่อถือได้จนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากต้องการติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆอย่าลืมกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ